หนี้ที่มีคนจ่ายให้ พี่น้องครับจะดีแค่ไหนหากมีคนบอกว่าจะใช้หนี้แทนเราหนี้ที่เราเป็นหนี้ไม่ว่าจะหนี้กับสถาบันการเงินไหนกับธนาคารไหนธกส.ออมสินหรือที่ใดก็ตามไม่ว่าจะกี่บาทก็ตาม แต่มีวันหนึ่งนะครับมีคนคนหนึ่งบอกว่าหนี้ทั้งหมดที่คุณมีนั้น ผมจะใช้ให้คุณมันดีไหมครับพี่น้องครับ คิดนิดหนึ่งครับแน่นอนครับถ้าใคร เป็นคนนั้นนะครับเดินเข้ามาหาผมแล้วก็บอกว่า ด้วยประโยคที่ผมบอกพี่น้องนะครับว่าผมจะช่วยคุณใช้หนี้ทุกบาททุกสตางค์คุณโอเคไหมไม่มีเงื่อนไขฟรีๆดีไหมโหดีครับแน่นอนครับผมรับแน่นอนพี่น้องที่รักครับ พระเยซู ทรงรักเราทุกคนนะครับพระองค์มาในโลกนี้เพื่อที่จะช่วยเราทุกคนให้ออกมาจากหนี้เวรกรรมหนี้แห่งความบาปและความตาย ใครก็ตามที่ต้องการปลดหนี้นี้ มาหาพระเยซูครับเพราะพระคำของพระเจ้าในพระธรรม โคโลสีบทที่2ข้อที่14บอกว่า พระองค์ทรงฉีกเอกสารหนี้ที่มีคำสั่งต่างๆซึ่งต่อสู้และขัดขวางเราและทรงขจัดไปเสียโดยตรึงไว้ที่กางเขน พี่น้องที่รักครับโดยความตายของพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือความบาปและความตายและทรงมีสิทธิ์นะครับที่จะใช้หนี้แทนเราได้ โดยเฉพาะคนที่ยอมรับ มอบอำนาจนั้นให้กับพระองค์ ให้เขานะครับให้พระองค์เข้ามามีส่วนในชีวิตของเราในจิตใจของเรานะครับ หากเราต้องการ หมดหนี้หมดสินหมดเวรหมดกรรมมาหาพระเยซูครับพระองค์พร้อมแล้วที่จะช่วยเราให้ออกมาจากหนี้สินแห่งความบาปและความตายโดยการเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ครับฟรีๆครับพี่น้องครับไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวแต่มาหาพระองค์ด้วยใจ สมัครด้วยใจยินดีพระเจ้าช่วยลูกด้วย ยกหนี้ให้ลูกด้วยลูกมีบาปลูกมีกรรมเวรมากมาย ลูกไม่สามารถช่วยตัวเองได้ ขอพระองค์ช่วยลูกด้วย นี่ครับนี่คือความมั่นใจนี่คือคำพูดที่เราสามารถพูดกับพระเจ้านะครับเมื่อเราพูดนะครับกลายเป็นนะเขาเรียกว่าพฤตินัยนะพูดออกมานะครับ แล้วก็พระองค์ได้ทรงทำเพื่อเราบนไม้กางเขนเมื่อนานมาแล้วนะครับเมื่อเราพูดออกมาเมื่อเรายอมรับนะครับมันจะกลายเป็นทั้งพฤตินัยและก็นิตินัยไปในตัวนะครับพี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพรเรานะครับหากอยากหมดหนี้หมดสินในเรื่องของกรรมเวรบาปกรรมทั้งหลาย มาหาพระเยซูครับพระองค์ช่วยเราได้คำสาปแช่งทั้งหลายพระองค์ช่วยเราได้นะครับพระองค์รับเอาไปหมดแล้วครับแล้วก็เอาไปขจัดไปเสียไปตรึงไว้ที่กางเขนของพระเยซูนะครับดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเราครับให้เรามีความเข้าใจในเรื่องนี้ ดีแค่ไหนถ้ามีคนบอกว่าหนี้ของคุณทั้งหมดในชีวิตถูกยกแล้วถูกชดใช้หมดแล้วมันดีจริงๆครับพี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ